ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณจุด ถนนคนเดิน บริเวณริมแม่น้ำมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดย ตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็จะมีการมาเยี่ยมชมนะคะการแสดงจาก คุณแม่วัดศรีประดู่นะคะแล้วก็มีการต้อนรับจาก ประชาชนนะคะที่มาร่วมต้อนรับท่านในวันนี้ค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะเนื่องจากมีประชาชนนะคะที่มาให้การต้อนรับกับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นจำนวนมากนะคะที่บริเวณถนนริมมูลค่ะ
บริเวณจุดนี้นะคะถือว่ามีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะที่ทางพ่อค้าแม่ค้านะคะชาวจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีจะได้มาร่วมซื้อของนะคะโดยวันนี้ท่านก็ให้เกียรตินะคะมาบริเวณจุดนี้เพื่อมาเยี่ยมชมพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนนะคะ
เตรียมมาต้อนรับท่านนายกนะคะ
โดยถนนริมมูลนี้นะคะ เป็นการดูแลของทางเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งถนนคนเดินแห่งนี้นะคะจะเป็นการเปิดนะคะตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึงเวลา 22 นาฬิกาวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งบรรยากาศที่บริเวณถนนคนเดินริมมูลแห่งนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่พ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจะมีการลงมาในพื้นที่บริเวณนี้นะคะเพื่อจำหน่ายสินค้าและบริการต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีสินค้าหลากหลายประเภทนะคะมีทั้งเสื้อผ้าอาหารนะคะแล้วก็เครื่องดื่ม ซึ่ง ถือว่าบริเวณถนนแห่งนี้นะคะมีความสำคัญนะคะในการที่จะให้พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมาร่วมที่จะอยู่บริเวณจุดนี้นะคะเพื่อ ขายสินค้าวันนี้ค่ะท่าน นายกรัฐมนตรีของเราก็ให้เกียรตินะคะในการมา ตอนนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะได้เยี่ยมชมจุดนะคะซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ที่ร้าน ไทก้าไทยากินะคะเป็นขนมญี่ปุ่นนะคะซึ่ง ตอนนี้ท่านก็ได้ พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะคะซึ่งตอนนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ถนนคนเดินบริเวณนี้นะคะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะโดยที่ก่อนหน้าที่จะมีการย้ายมาที่จุดใหม่นี้นะคะจะเป็นการอยู่ที่บริเวณกลางเมืองบริเวณทุ่งศรีเมืองนะคะก่อนที่จะย้ายมาเพื่อทดลองนะคะที่บริเวณริมมูลนะคะ ซึ่งการตอบรับนะคะของที่นี่ก็ถือว่าเป็นไปได้ดีเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่า ผู้คนนะคะก็ให้ความคิดเห็นค่ะว่า บรรยากาศที่ค่อนข้างร่มรื่นนะคะแล้วก็ปลอดโปร่งเหมาะสำหรับการจับจ่ายซื้อของแล้วก็การค้าขายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีของเราค่ะก็ได้มีการหยุดอยู่ที่ จุดร้านไข่เจียวบุฟเฟ่นะคะ
ได้เคลียร์โล่งๆสักช็อตหนึ่งยังใช่ไหม พี่แจ็คก่อน ที่เกี่ยว กรมประชา
ค่ะก็ขออนุญาตทักทายนะคะสำหรับผู้ที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของท่านนายกรัฐมนตรีที่มีการลงพื้นที่นะคะที่บริเวณถนนคนเดินริมมูลค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะท่านก็ หยุดอยู่ที่จุดบริเวณของร้านแตงโมปั่นนะคะซึ่ง
โทษนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะท่านมาหยุดที่จุดของร้านแตงโมปั่นนะซึ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะการได้ดื่มน้ำแตงโมปั่นถือว่า
ขยับตามเลยครับขยับตามเลยครับ
สดชื่นมากๆเลยค่ะ
ลำบากหน่อยนะ เพราะมันเป็นเขาปล่อยสื่อมันก็จะแน่นนะ
ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะซึ่ง
ขยับเลยครับขยับเลยครับ
บริเวณนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของอาหารนะคะที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึง นักเรียนนักศึกษานะคะที่จะมาร่วมกันซื้อของแล้วก็รับประทานเพราะว่าบริเวณนี้นะคะมีจุดสำหรับการให้การต้อนรับเรื่องของที่นั่งนะคะสำหรับผู้ที่มารับประทานอาหารนะคะบริเวณริมมูลก็จะได้ ตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ได้เดินมาถึงบริเวณจุดของเวทีกลางแล้วนะคะซึ่งจะมีการไปรับชมการแสดงนะคะของทางน้องๆนักเรียนนะคะเทศบาล2หนองบัวค่ะ ซึ่งการแสดงนะคะของทางโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะมา2ชุดด้วยกันค่ะก็คือวง NB Band จากโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะและน้องๆนะคะ กับเพลง ตอนนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มาอยู่ ที่บริเวณจุดนะคะเพื่อพบปะพูดคุยนะคะ ตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะก็จะ ได้ขึ้น รถนะคะเพื่อไป ยังจุดต่อไปนะคะซึ่งตอนนี้นะคะท่านก็ได้ขึ้นบริเวณรถแล้วนะคะหลังจากที่มีการพบปะพูดคุยนะคะกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะคะที่บริเวณถนนคนเดินริมมูลบริเวณ ถนนคนเดินริมมูลณเวลานี้ค่ะ พักผ่อนค่ะหลังจาก มีการพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศภาพที่อบอุ่นนะคะ